อันนี้ยายแสงดาวป่ะเนี่ย ใช่ไหมมัน ใช่ยายแสงดาวไหม ไม่ได้มานาน หรือว่ายายอะไรโอ้ไม่ใช่ยายท็อปเหรอ ยายท็อปบอก ยายท็อปทำไมตัวเล็ก
อย่าอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่แสงดาวหรอ ใช่แสงดาวของตาลาวไหม อันนู้นก็นะคะปู่พลายเจ้าวัด นี่ก็ยายมีสิทธิ์นะคะแวะมาเมตตาช้างชราได้ค่ะ วันนี้ไม่มีควานอยู่ อ๋อวันนี้วันจันทร์
อ่าวันจันทร์
อ๋อวันนี้วันจันทร์เขาหยุดกันนะคะคุณแม่ แวะมาอีดูเมตตาได้ค่ะ คุณแม่ เมตตาได้นะคะ ลืมเอากระเป๋ามา คุณแม่ออกไปแล้วบอ โทรศัพท์ ลืมกระเป๋าสะพาย สวัสดีนะคะคุณแม่ค่ะทุกทุกท่านเลยนะคะ น่าจะเป็นยายแสงดาวเนี่ย วันนี้เขาหยุดกัน
ไม่ใช่ตัวนี้
ฮะ
มันจะเป็นเจ้า
เนี่ยนะ แต่แม่ก็ยายท็อป ยายท็อปเหรอยายท็อปทำไมตัวเล็กลง แวะเอ็นดูเมตตาได้นะคะคุณแม่ ตอนนี้เราอยู่พะเนียดช้างชราค่ะ ท่านไหนจะเอ็นดูช้างชราวันนี้นะคะเมตตาได้ เราจะมีปู่พลายเจ้าวัด ยายท็อป ยายมีสิทธิ์ ยายบุญยืนอยู่ไหม
ไม่อยู่
เอ็นดูได้เมตตาได้นะคะทุกท่านค่ะ
เอาไปปลูกข้างนอก
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ยาเสียงดาวมันจะบะพอคนไหน
ยายท็อปทำไมตัวเล็กหรือเปล่าหรือว่า เราจำผิด สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะเลย ขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แวะมาอีดูเมตตาช้างชราได้ค่ะคุณแม่ สวัสดีแม่นี่แม่นี่มาเด้อ คุณแม่ท่านไหนจะเอ็นดูช้างชรา วันนี้เรามีหญ้ามีกล้วยมีแตงโมนะคะ ฮะ ตั้งตรงไหนอะ ตั้งตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าวันนี้เขาไม่อยู่กัน วันนี้เขาปิดกันนะคะวันนี้ในโซน เงียบกริบ ขออนุญาตตั้งก่อนนะคะ เราจะอยู่โซนนี้ก่อนนะคะคุณแม่ท่านไหนจะเพิ่มเติมนะคะ เอ็นดูเมตตาช้างชราได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะทุกท่านจ๋า ฝากยายมีสิทธิ์ด้วยนะคะ คุณแม่ยายสิทธิ์อยู่ใกล้ๆกัน
ไปเรียนเราเนี่ยไปเรียนลงไป
เดี๋ยวเราก็จะไปหาปู่แม่แกด้วยนะคะ ตอนนี้ปู่แม่แกตกมันนะคะ อยู่บ้านดวงดาว หลังจากนี้ก็จะไปบุญเหลือแล้วก็ผักบุ้งนะคะ อยู่วัดใกล้ๆนี่เอง แวะเอ็นดูได้เมตตาได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ยายมีสิทธิ์ผลไม้หนึ่งได้เลยค่ะ คุณแม่ค่ะขอบคุณแม่เจเจค่ะ เพิ่มเติมหญ้าผลไม้ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่พะเนียดช้างชราค่ะ ตัวเหมือนปู่แม่แกเดะเลย ขอบคุณแม่ดาวค่ะ อะไรปู่ เออขออีกเหรอ จะตีเสียงโทรศัพท์เหรอ เผื่อคุณแม่ออเดอร์หลังไมค์ <laughs> มีความหวังด้วยนะเดี๋ยวโทรศัพท์มาหน่อย อะไรปู เพิ่มเติมได้นะคะ คุณแม่เราก็อยู่กับปู่พรายเจ้าวัดนะคะ นั้นมาเขียนอะไรถ่าย
เด้อจัดฟัง
สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์นะคะ แวะมาเมตตานะคะ ช้างชราได้นะคะ ตรงนี้มีกันอยู่สามเชือกนะคะ ช้างชรา ก็จะมีอันนี้ก็คือปู่พรายเจ้าวัดนะคะ หรือนำโชค เป็นแฝดนะคะ เหมือนแฝดปู่แม่แกเลยนะคะ เหมือนกันมาก ต่างกันที่งา แวะเอ็นดูเมตตาได้นะคะ หญ้าหกมัดหนึ่งร้อยผลไม้ถุงละร้อย มีกล้วยกับแตงโมนะคะ บนรถ แวะเข้ามาเอ็นดูได้ค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้กัน เดี๋ยวไปป้อนยายมีสิทธิ์นะคะ กล้วยหนึ่งถุงนะคะแม่ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เจเจ คุณแม่เจเจให้กล้วยถุงหนึ่ง มื่อนี้เขาหยุดหมดเลยบอก
มันก็ยศ
ก็เลยใต้ปิดกันหมดเลยตรงนี้ เพราะว่านะคะ ในศูนย์เขาหยุดหนึ่งวัน ยายยาย เมตตายายมีสิทธิ์เพิ่มเติมได้นะคะ ถ่ายคลิปตาตี ยายเห็นกล้วยแล้ว
อ่ะมาแล้วครับ
ขอบคุณคุณแม่เจเจค่ะ
ครับ ครับขอบคุณที่เจนะครับที่เมตตา เสร็จนะครับ
สาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่กราบขอบพระคุณคุณแม่เจเจค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณแม่พัตเตอร์ ตัวถ่ายปิดเครื่องถ่ายเครื่องสีดำ
แค่ผสมแล้ว
เครื่องสีดำก็อยู่ไหน
ผมก็